สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังนุ่มนิ่มนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะ ควานจ่อยไม่อยู่นะคะ แม่แม่ นุ่มนิ่มของเราก็พักอยู่ที่โรงนอนนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ ไม่ได้พาออกข้างนอกนะคะ ถ้าออกไปอยู่ข้างนอกก็เลอะเทอะมอมแมมนะคะ นี่นะคะ น้องครีมนะคะ หลานสาวคนสวยนะคะทำความสะอาดโรงนอนให้นุ่มนิ่มนะคะ วันนี้ ดูนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มนี่ก็ขอกินอย่างเดียวเลยนะคะ จ้าก่อนสวัสดีค่ะแม่แม่ก่อนเร็วค่ะก่อนค่ะสวยเสียง ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่มีเสียงนะคะ ค่ะเสียงก็แล้วให้กินมันแก้วเร็ว เสียง เสียง ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ยกงวงอย่างเดียวนะคะ ชูงวงอย่างเดียวนะคะ เอ้ยเสียงเบาๆนะคะ เสียงแหบค่ะ อยากกินมันแก้วไหมน้องนิ่ม นี่นะคะ มา ใครเข้าใกล้ก็ได้นะคะ นุ่มนิ่มของเรานะคะ น่ารักนิสัยดีนะคะ นี่นะคะ ให้กินแล้วก็อยากกินอีกนะคะ โอ้หนาวใส่กล่อง ชิมเพื่อประกวดไปทีเดียวของคุณเลย กวดไปเง่าคุณเฮ้ยไปกองทีเดียวดิ โอ้ยขอน้องครีมอีกแล้วนะคะอ้าปากรอนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกินหรือเปล่าอ้าปากอย่างเดียวนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างเย็นนะคะ เพราะว่าฝนตกในตอนกลางวันนะคะ สองวันแล้วนะคะ ที่ฝนตกแต่วันนี้ตกไม่เยอะนะคะ ตกไม่แรงเหมือนเมื่อวานนะคะหญ้าที่ปลูกไว้นะคะ ก็จะ แตกยอดขึ้นมานะคะ น้องแอนไปส่องดู มีหญ้าโผล่ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะคะแม่แม่ ขออีกแล้วนะคะ <laughs> ขออย่างเดียวเลยนะคะนุ่มนิ่ม ใจเย็นๆนุ่มนิ่ม ขอของกินจากน้องครีมนะคะ เคยได้กินอะไรกับใครเขาก็จะจำนะคะแม่ๆแล้วก็ขอนะคะ ดูสิคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรให้กินหรือเปล่าแต่อ้าปากรออย่างเดียวเลยนะคะนุ่มนิ่ม วันนี้ว่าจะให้น้องคิวกับน้องปั้นมาทำความสะอาดนะคะ แต่ไม่รู้ไปไหนนะคะ สองหนุ่มนะคะ ไปหาเลาะที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ โอ้ยขอหน่อยค่ะ <laughs> เอ็นดูความอ้อนนะคะ ขอหน่อยค่ะ ขอน้องครีมอีกแล้วนะคะ อยู่ใกล้ไม่ได้เลยนุ่มนิ่มเนี่ย อ่ะอ่ะมาเอานี่มาเอานี่ นะคะ พอแล้วค่ะ <laughs> พอแล้วเก่าทอดก่อนนะคะ ตอนเย็นค่อยกินใหม่เนาะ ตอนเย็นก็ยังคงเปิดร้านผลไม้ออนไลน์เหมือนเดิมนะคะแม่แม่ บำรุงร่างกายนุ่มนิ่มนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงผสมพันธุ์นะคะ กับ หนุ่มทองคูณนะคะ ขออีกแล้วนะคะ ออดอ้อนมากเลยนะคะ นุ่มนิ่มเป็นช้างที่เชื่องนะคะ น่ารักนิสัยดีนะคะ อยู่กับใครก็ได้นะคะ ใครเข้าใกล้ก็ได้นะคะ เป็นมิตรกับทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นมิตรกับเพื่อนช้างด้วยกันนะคะ โอ้ ย่าเรากำลังจะมานะคะ พรจอยกับแม่บัวไปหาย่านะคะ ให้นุ่มนิ่มนะคะ รถย่าของเรากำลังมาถึงพอดีนะคะ นี่นะคะ คะแนนที่เราไลฟ์ทุกวันนะคะ ก็ไปซื้อหญ้านะคะ ตอนนี้ซื้อให้ทองคูณด้วยนะคะ แม่แม่ ให้นุ่มนิ่มด้วยนะคะ กินสองเชือกนะคะ เรียบร้อยนะคะ สะอาดแล้วนะคะ โอ้ยขออีกแล้ว <laughs> ขออย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเจอกันใหม่นะคะ นี่นะคะ ขอหญ้าอย่างเดียว ขอผลไม้นะคะ สับปะรดของเราก็มีอยู่นะคะ แม่ๆแต่เราก็ต้องหาอาหารเสริมให้นุ่มนิ่มด้วยนะคะ จะให้เขาทานอย่างเดียวไม่ได้นะคะ นี่นะคะ สับปะรดหนึ่งกระบะก็ยังไม่หมดนะคะ แต่เราก็ต้องหาอย่างอื่นด้วย กลัวนุ่มนิ่มจะเบื่ออาหารนะคะ <laughs> หยอกกัน <laughs> ขออย่างเดียวเลยนะคะ นุ่มนิ่มของเรานะคะ นี่ค่ะ อาหารของนุ่มนิ่มเต็มคันรถนะคะ เป็นอะไรเอ่ย ยาเนเปียนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งกระบะรถนะคะแม่แม่ หาวันต่อวันนะคะ เพราะว่ากินสองเชือกนะคะ นี่ค่ะนุ่มนิ่มก็อยู่ตรงนู้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของพังนุ่มนิ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ